บูชาเทพให้ได้ปัญญานะคะ ต้องทำอย่างไรนะคะ เราก็ต้องเข้าใจคำว่าบูชาก่อนนะคะ ว่าบูชานั้นมันเหมือนกับเราเคารพนะคะ ในคุณงามความดีของท่านๆนะคะ แต่เราเข้าใจ เอ่อ ไม่รู้ว่าเราเข้าใจมาตั้งแต่ภพชาติไหนเนาะว่าการบูชาคือการเอ่อถวายของแล้วก็ขอพรอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นความเชื่อที่มันมาจากไหนเราเคยสืบมันไหมว่าว่าความเชื่อนี้มาจากไหน มาจากบรรพบุรุษหรือว่ามาจากสภาพแวดล้อมหรือมาจากวัฒนธรรมประเพณีอะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยเราแต่แต่เราเรามีตรรกะแบบนี้ไปแล้วอะนะคะ การบูชาเทพก็คือถวายของแล้วขอพร <laughs> อะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่เคยชื่นชมท่านเลยว่าที่ท่านเป็นเทพได้ก็เพราะว่าท่านมีเทวธรรมเทวธรรมก็คือธรรมคุณธรรมของเทวดามีความละอายชั่วกลัวบาปอะไรแบบเนี้ยหรือว่าอ่ะเป็นองค์พญานาคก็ตามแต่นะคะอ่ะองค์พญานาคใครจะบอกว่าพระไตรปิฎกบอกว่าท่านเป็นภูมินั้นภูมินี้อะไรต่างๆนานาแต่ว่าก็นะคะเราก็ต้องยอมรับเนาะว่าเออแม้แต่พระพุทธเจ้าตอนที่เสวยพระชาตินะคะเป็นพระโพธิสัตว์เป็นภูริทัตนาคราชอย่างเงี้ยนะคะท่านก็บำเพ็ญศีลบารมีเนาะในการแบบมีศีลน่ะนะคะไม่ไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนมนุษย์ทั้งทั้งที่มนุษย์ทำร้ายท่านอย่างเงี้ยนะคะท่านก็มีทั้งขันติแล้วก็มีศีลนะคะอ่าก็แปลว่าพญานาคถ้าอ้างอิงตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้พี่มินก็ฟังมาแค่เนี้ยต้องขออภัยนะคะขออภัยผู้รู้ทุกๆท่านแต่เราก็แค่ฟังมาแล้วเราก็แค่คิดตามว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเอ่อยังไงอะสัตว์เขาก็มีทางที่จะไม่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นภพภูมิที่เราเรียกว่าเดรัจฉานอะไรต่างๆนานาถ้ามีความคิดดีนะคะ เขาก็มีทางสร้างคุณงามความดีของเขานะคะอ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นนิทานธรรมบทแต่พี่มินนึกไปถึงอ่ะสิ่งที่อ่ะเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าตอนเป็นภูริทัตนาคราชอันนั้นก็คือเป็นแค่เรื่องเล่าแต่พี่มิ้นเคยเห็นนะพี่มิ้นเคยเห็นเอ่อคลิปแม่กวางนะคะที่เอ่อลูกกวางนะคะว่ายน้ำหนีจระเข้มานะคะแม่กวางมองนะคะ แล้วตัดสินใจนะคะว่ายน้ำไปขวางจระเข้นะคะให้จระเข้งับตัวเองแทนนะคะเพื่อลูกจะได้ไปแม่กวางคิดได้ยังไงถ้าสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถคิดดีหรือสร้างกุศลได้จริงๆแม่กวางเอาอะไรคิดนะคะว่าฉันต้องเสียสละมันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือการที่เสียสละแม่กวางตายอย่างตายไปด้วยความเสียสละตายไปด้วยเมตตาตายไปด้วยความรักลูกก็อาจจะไปได้ได้เกิดไปสุคติภูมิก็ได้นะนะคะอย่างเงี้ยพี่มินก็คิดอย่างนี้พี่มินดังนั้นพี่มินก็จึง เอ่อคิดว่านะคะท่านท่านแม้แต่องค์พญานาคอย่างเงี้ยนะคะถ้าท่านมีความดีนะคะเราก็เคารพได้นะคะเคารพคือชื่นชมนะคะชื่นชมท่านในความดีของท่านอนุโมทนาบุญในความดีของท่านได้อันนี้ก็คือการบูชาสำหรับใจพี่มิ้นนะคะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยพี่มิ้นก็คิดว่าอ่าถ้าเรามีจิตที่มีความเป็นพุทธศาสนิกชนเพียงพอที่สั่งสมการเจริญปัญญาและหลักเหตุผลมาเพียงพอแล้วเนี่ยการที่ นะคะจะมีจิตเป็นผู้ขอพรอ่ะมันจะน้อยลงแต่ถามว่า <laughs> เอาเอาตัวพี่มิ้นเองแต่ก่อนเราก็ขอพรเหมือนกันก็บอกแล้วว่าเคยเป็นสายมูชนิดแบบมูมากเลยมูมากเลยบูชาเครื่องรางบูชาน้องกุมารมาขอพรนะตั้งน้ำแดงขนมอะไรต่างๆนานานะคะเพื่อเราจะได้ให้น้องๆช่วยขายของอะไรเงี้ยคิดแค่นั้นนะคะแต่เมื่อเข้าใจมากขึ้นเราก็ค่อยๆปรับนะคะค่อยๆเจริญปัญญาว่าเออจริงๆแล้วท่านก็คือเป็นภูมิหนึ่งนะคะที่ท่านมาปรากฏหรือเรามาเข้าฝันเรามาอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยเราอย่าเพิ่งแปลไปว่าการมานี้จะทำให้เราเป็นเศรษฐีเสมอไปหรือมาแล้วเราต้องขอพรหนักกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเนี้ยนะคะเมื่อเราแบบปฏิบัติธรรมไปด้วยเข้าใจหลักเหตุผลไปด้วยมันก็จะมีสเปซนะคะในการเกี่ยวข้องกับท่านอย่างอย่างที่แบบโอ้โหแบบ มูจ๋านะคะก็กลายเป็นมีเหตุผลมากขึ้นแล้วเราก็อ่ะก็แค่สร้างความดีต่อไปสร้างความดีของเราไปถ้าสร้างความดีแล้วไปกดดันท่านให้ท่านช่วยอีกอ่ะอันนี้เราก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาในเรื่องของศีลพัตตปามาในการเชื่อเอ่อในการทำศีลพรตแบบเอ่อเหมือนกับศีลพรตบางอย่างเพื่อเอาไว้ขอพรอะไรเงี้ยอ่ะเราจะลดลดละตรงนี้เราก็แค่เราก็มาพิจารณาว่าเฮ้ยเราเอาอีกแล้วนะเรายึดยึดมั่นถือมั่นในการขอพรเทวดาอีกแล้วนะเราก็ถอยลงมาเนี่ยนะคะก็คือมันก็จะทำให้เราเป็นผู้ขอที่น้อยลงแล้วก็เป็นผู้สร้างบารมีไปและเดี๋ยวเทพท่านช่วยได้ท่านก็ช่วยเองนะคะแต่เราอย่าไปหวังก็แล้วกันนะคะว่าการสร้างความดีของเราจะต้องไปบังคับให้เทพมาช่วยนะคะอย่าไปกดดันอย่างนั้นนะคะเนี่ยเมื่อเรามีการบูชาเทพที่ถูกต้องนะคะอิสระต่อกันแต่มันจะกลายเป็นความผูกพันบางอย่างที่ไม่กลัวกันอะเทพก็ไม่กลัวเรากดดันเราก็ไม่หวังกับเทพมากเกินไปแล้วนั่นแหละค่ะมันจะเกิดปรากฏการณ์แห่งบุญที่บุญสัมพันธ์นะคะที่เอื้อให้ช่วยเหลือกันได้เองค่ะ